สัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสและเป็นบรมครูของเทวดามนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวสาธุ สักขีข้าแต่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่ศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่บนชั้นช่องชะกามาพจรสวรรค์กาเมอยู่ในชั้นกามภพ จังหวัดวงจรูเปผู้ดำรงอยู่ในรูปภพกิริสิกรัตเต อยู่ในห้วงมหันนบสิงขอนเขตและขุนเขาจันตริเขเทพยดาเจ้า ผู้เนียงแน่นอยู่ในอากาศวิมาเนอยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทอง ทีเประเถเทพยดาเจ้าที่อาศัย อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจักคาเมเทพยดาเจ้าทั้งปวง ที่อาศัยอยู่ตามบ้านน้อยเรือนใหญ่ตรุวนะคหเดเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่ศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พุทธสาสารเกหวัตถุม หิเขเต ภูมิหิเขเตภูมิมาจยันตุเทวา เทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้ท่านได้เสด็จลงมา
เสียบไฟ
สโมสรประชุมช่วย สรัตรวิสเมเทพยดาเจ้าผู้อยู่ในห้วยเหวผา ทางน้ำและบนบกก็คงไม่ได้เสมอกันยักษ์คันทัพปนาคา ใช่แต่เท่านั้นอีกคนทานพญานาคยักษาผู้เป็นใหญ่ ติดถันตาสันติกยังเทพยดาเจ้าผู้มีสุขทุกตำบลมุนีวรวจนัง อีกทั้งองค์ฤาษี มุนีนาทุกแห่งหนผู้มีฤทธิรนด้วยตบะเดชาสาทโก จงดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวง เมจงกะเสียมสารตามลำดับสุนันตุจงเมื่อโสดสดับอรธรรมอรัมเลิศ ธรรมัสสาวนะกาโลซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้าอันประเสริฐในโลกีอะยัมพทันตา สาธุสาธุเทพเจ้าเหล่าเทพาเทพเจ้าทั้งหลาย ผู้ศักดิ์สิทธิ์ตลอดแม่พัทธรณีศรีประกายเพชรและภูมิ สถาน ที่ปกปักรักษาบริเวณบ้านทุ่งแห่งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้ท่านได้เสด็จลงมาช่วยอำนวยอวยพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าจะได้ทำพิธีบายศรีสุขวัญ ให้แก่เจ้านาคสมพรสมสร่างและนาควิสิทธิอุราวันนี้ ก็ขอให้เจริญยิ่งวัฒนาด้วยใจศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติท่านทั้งสองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขออย่าได้ข้องขัดทรัพย์สมบัติจงมากมี อันตรายอย่าได้มาย่ำยีโรคภัยไม่มีบาบีทาเมื่อนาคทั้งสองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เมื่อได้รับทางสาธยายมีความหมายเป็นมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ก็ขอให้เจ้านาคสองท่าน จงสำเร็จสำเร็จจงทุกประการก็ข้าเทินสา ธุ